หลานมาจากทางไกลตรงนี้ก็จะเดินทาง
สวัสดีค่ะเพชร พารวยค่ะ สิพามาตามเลข ร่างทรงป้าแมวเนาะค่ะเนาะ มาส่งอยู่หลักกิโลค่ะ ยามคืนเนาะค่ะ เรามาตามกันค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้ามาสามงวดแล้วเด้อค่ะ เล่น ให้ดีตัดให้ดีเพิ่นว่าค่ะ งวดนี้ งวดที่สี่เนาะค่ะเนาะ งวดที่สี่ที่เพิ่นมาขออยู่นี่ค่ะ
งวดลูก ยันปีใหม่เลยลูกนะตาจะให้ลูก นี่รางวัลได้กันมั่งยังลูก
ไม่รู้รางวัล
โอ้
ซื้อไว้แล้วครับ
ก็ตาบอกแล้วลูกนะให้กลับกันไปกลับกันมาลูก ถ้าตาให้3 งวดนี่ติดลูกนะ3 งวดนู่นได้มา2 งวด เป็น5 งวดลูกนะ จะได้อีก3เป็น5ลูก หารถแห่มาเล่นตรงนี้ให้ตานะลูกนะ แล้วไอ้นายน้อยที่ทบานไว้มาทำของเลี้ยงเขาลูกนะ เราเลี้ยงตายายให้หมดลูกนะบนเฮียลูกที่ รับปากไว้ลูก มีอะไรมั่งอะลูกที่ตาบอกเราที่ตาขอนะมีหัวหมู2 หัวเป็ด2 ตัวไก่2 ตัว ดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้าช้างม้า ผลไม้ถาดใหญ่น้ำแดงน้ำเขียวเหล้าเบียร์ลูก ทำให้สมลูกนะลูกนะทำให้สมหน้าเขาหน่อยลูก ที่ลูกหลานมาไกลอะลูก ตานอนแล้วนะก็มาตาลูกนะ สงสารลูก2 3 ตัวเนี่ยกลับเลขให้ดีนะลูกนะ ตัวล่างนี่ตาจะให้ไป2 ตัวลูก วันหวยออก4 โมงเช้าลูกนะ จะให้เต็มที่ลูก ตัวละ10,000ตัวละ5,000ทุ่มเลยลูกนะ ตาบอกให้ทุ่มก็ทุ่มลูกอย่าง2 งวดที่แล้วมานี่ลูก ลูกหลานตาดำๆทั้งนั้นเลยลูกเนาะ เหนื่อยลูกมากันเยอะวันไม่รู้มาจากทางไหนนะ เยอะเลยลูกตาเหนื่อยลูก ตามคนรับแขกไม่ไหวนะลูกเนาะ นี่ต้องเล่นกันกลางคืนลูกเนาะ
ครับ
โอ้เอาขออีกนอนลูก กำลังส่างลูกกำลังง่วงนอนลูกนะ เหนื่อยลูก
ฝนจะลง
นี่นายน้อยจะนอนอยู่กับตาที่นี่ไหมลูกเนี่ย
อืม
นอนไหมลูก
นอนอยู่นี่ นอนได้
โอ้ ไอ้น้อยน้อยใหญ่แล้วลูก
ครับ
อยู่กับตาหรือจะกลับลูก
เราจะอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
โอ้ยกลับไปเถอะลูก
อืม
ให้นางน้อย อยู่กันสองคนลูกเนาะ ได้น้ำแดงสักขวดก็อร่อยลูกเนาะ
เมาอยู่
ไม่เมาแล้วลูก
อืม
ครับ
น้ำแดง
ถ้าถูกแล้ว ต้องเอามาให้ตากินนะลูกนะ
ครับ
285ลูกนะ
ครับ
น้ำหวานนะลูก285ลูกรู้ไหมลูก
285
โอ้ น้ำหวาน285
โอ้ถูกล่านี่น่าโง่นะลูกนะ
อืม มันไม่ใช่น้ำแดงนะ
จ้าจ้าจ้า
น้ำแดงอ๋อ
จ้าจ้า
แล้ว
285น่ะรู้จักไหม 285
โอ้ 285
เราไปหาเงิน
อืม อืม ไปเอาไหนนอกบัด
ตายังไม่ฉันตรงนี้ลูกเดี๋ยวให้ถูกก่อนลูกนะ แล้วเอา285มาให้ตาสัก2 ขวดลูกนะ ถ้ามาเลี้ยงหัวหมูอะลูก
อืม
ยังไงก็ต้องย้อนมาลูก ที่ไม่โดนเลยลูกฝนมันวนอยู่เนี้ยลูก
โดนอะไรมันมีร่ม
โอ้ เอาอีกนอนลูก ง่วงนอนลูกเนาะ เหนื่อยลูก อ้าวเด็กๆจะมาก็มาเด้อเข้ากันมาเลยลูก 4-5 คนนะลูก มาอ้อมทางหลังนะลูกนะ อ้อมทางหลังลูก ไอ้แจ๋วนี่ก็ให้หวยเก่งนะลูกนะ ที่อยู่ตรงโน้นนะลูกต้นไม้นะลูก
ไม่เห็นมาเลย เดี๋ยวไปหา
มาลูกมันก็อยู่นี่ลูกถึงจะลุกลูกน่ะ
ของ
ตื่นกันเดินขยี้ตากันงงหมดลูก ไม่ดีไม่ดีหวยออกแล้วก็จะมากันอีก บุหรี่ ขอบุหรี่6 ซองนะลูกนะ
อืม
ซองทิพย์ลูก เอาเบาๆก็ลูกเอา85สัก2 ขวดลูกนะตาจะกินให้เมาอยู่ตรงนี้ กิ้งอยู่หน้าบันไดนี่ลูก ซื้อให้ดีนะลูกนะ642ลูก ไอ้โง่ซื้อให้ดีนะลูกนะ
642
ไอ้โง่ลูกเนาะไอ้ควายเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยลูก5353เน้น53ยังไม่รู้เลยลูก โอ้ นี่มีร่าง พวกนี้ ตอนเช้านี้รีบกลับนะลูกนะ
ครับ
เขาจะมากันเยอะลูกเนี่ย
อืม
เขามาหาร่างทรงลูกเขาจะมาทำกันที่บ้านลูกนะ ตาก็จะไปให้ตัวเดียวกันเนี่ยลูก642ลูก
642
ตัวเก่าลูกนะ แต่6นี่ตายังไม่มั่นใจลูกนะ3 โมงเช้าอีกตวงได้ไหมลูก42นี่
โอ้ยให้ผมกลับตอนไหนลง
3 โมงเช้า
3 โมงเช้าวันออกลูก
อ๋อได้
ตาจะไปโน่นลูกนะ
ครับ
อย่างงวดที่แล้วลูกที่ให้ไว้730แล้วไม่530นะลูกหนูจะไปเอาตัวหน้า ถ้าอยู่ก็อยู่ตัวนี้ลูกนะเล่นกันให้ดีลูก ลูกกล้าเล่นกันให้ดีนะลูกนะ
ครับ
6442ลูก ตาว่า42นี่เต็มที่นะลูก จะเอาของยายไว้สักห่างไหมล่ะ กันลูก
หลอกไว้หางหนึ่ง
ใช่ลูก ตัวเน้นนี่642ลูกนะตัวกันลูก157ลูก ตัวกันลูก
157
เลขล่างระหว่าง14กับ56นี่ลูก เลขล่างนี่ให้ไว้2 ตัวลูกนะ ปังกลัวจะเป็น ตัวเก่ง56ลูกตัวกัน14ลูก
5614ปากกาจด
อืม ลูกหลานลำบากลูกนะ
บ่มีปากกาจด 5614 สองตัว
ซื้อให้ดีนะลูกนะให้นางน้อยลูก ซื้อ64
64
42ลูกเล่นกันให้ดีลูกนะ
42
ดีไม่ดีสามตัวนี่เต็มที่เลยลูก
6442
สามตัวเข้าบ่ตาสามตัวนี่
6442
เลขสามตัวไอ้นายน้อยเอ้ย ตัดเล่นสิลูก อย่างโง่หลายสิลูกนะ
อืม
64ลูกแล้วก็42ลูก
อืม
ถ้าลูกจะกลับก็กลับ24ก็ได้ลูกนะสัก5 บาทลูก
อืม <laughs>
กลับไว้สัก5 บาทลูกนะตัวนั้นสัก5,000ลูกนวลๆลูก
โอ้42ตัวละ5,000เด้อ42
อืม
เน้น42เด้อ
เราต้องเขียนดิ
นั่นเนี่ยเขาถึงยอมมาลูก ซื้อให้ดีนะลูกนะ สาธุ642
642นะครับ
ข้าง
642
ท่านผู้ชมนะครับ
ล่าง 56
56
ตัวเก่งข้าง ตัวกัน14
ตัวกัน14
จำไม่ได้ลูกล่ะ
สาธุสาธุสาธุครับ
อืม
642ลูก เจ้า246ก็ได้ลูกไอ้ลูกลาเล่นกันให้ดีนะลูกนะหวยตัวเนี้ยลูก ตัวกัน157ลูก ของยายลูกนะ
157ของยาย
กันไว้สัก5 บาทลูกนะสัก10 บาท5 บาทลูก ยายจะได้มีซื้อหมากซื้อพลูกินลูกนะ โอ้ จะเอาอีนางน้อยอยู่นี่ทั้งคืนได้ไหมลูกเนี่ย
คนเนี่ยอยู่ไง
จะเอาขึ้นไปนอนอยู่บนโน่นนะลูกนอนกับตากับยายน่ะลูก
อืม อืม
อืม
รบก่อนมานอนรอบนึงแล้ว
อีนางน้อยนี่มันตายแล้วลูกแล้วมันฟื้นใหม่ลูกเพราะมันได้ขึ้นข้างบนลูกมันถึงรู้ มันถึงใกล้ชิดกับเบื้องบนนะลูก นางน้อยนี่มันของ่ายๆลูกเนาะ เขาให้มันง่ายๆมันมีบุญลูก ครูก็ทำให้ที่บ้านขึ้นอย่างสวยงามลูกนะ บุญบารมีมันเยอะลูก
ไม่เคย
ตัวใหญ่มันก็ขึ้นให้ นี่ปีนี้ไหว้ครูนี่ยังไม่ได้เลี้ยงพระใช่ไหมลูก
ยัง
โอ้ทำสลูกนะลูกหล่าเอ้ย มีเดือนหนึ่งนะเดือน10ก็ลูกจะไม่ได้2 งวดลูก
ไม่เป็นไรหรอกของหรอก
แล้วต่อไปยาวลูก ถึงมีนาลูกปีหน้าลูก
เอาไปยาสุดก่อน
ถ้าไม่ได้บ้านได้รถกันเดี๋ยวนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูกนะตาช่วยแบบนี้แล้วลูกรางวัลพวกลูกก็ได้กันไปแล้วลูก อ้าวตามีเรื่องแค่นี้ลูกเนาะที่ให้ลูกล่าแค่นี้นะลูก642นะลูกนะ642ลูก
ควร เนี่ย
ตัดตัวเล่นให้
642
ให้โจ๊กเกอร์ไปแล้ว
ดีนะลูกนะ
จ้า
4 6 4 4 2ลูกนะ
6442
ระวังนะลูกนะกลับไปสัก5 บาทลูก24ลูก ตัวล่างนี่ ข้างล่างนี่14ตัวกันนะลูกนะ ตัวเต็มที่56ลูก
14
อั้นไม่หวยนี่
ล่าง 14
จังอั้นเลย
56ลูก
56
ใช่ลูก
14 56 ล่าง
โอ้จะเปิดตำหนักนะลูกจะเปิดก็จะมากันเยอะลูกนะที่ก็จะแคบลูกที่โน่นนะลูกนะ เอาแค่นี้นะลูกล่าเออ ตาก็จะได้พักผ่อนลูกเดี๋ยวเขาจะมากันเยอะอีกลูกนะจุดนี้ลูก
อื มจ้า
ตาเหนื่อยลูกตาก็อยากจะหนีจากตรงนี้เหมือนกันลูกนะ ยายก็อยากไปลูก
อืม
มีคนมาชวนกันเยอะเลยลูก
นี่ของที่ทำไงอ่ะเงียบเลย
อืม
ก็ไปไปมามาแล้วลูกเหนื่อยตาก็วิ่งไปหาเขาลูก
อืม
จะพากันไป3 คนนะลูก นี่วันนั้นเขาทำไมไม่ตรวจนะผมทำอะไรลูกเนี่ย มันก็จะเอากันไม่อยู่นะพอทำเขาก็มาโรยอีกลูก ไข่ยังอยู่ไหมลูก
อยู่
เพิ่งนี้ก็ก่อนจะกลับทำให้เขาสักหน่อยนะลูกนะ
ครับ
เอาทรายตรงที่เขา ข้ามมาลูก เอาใบตองลูก เอาใบตองวางลูก เอาไข่เอาทรายลูกนะ ก้าวขยุกลูก ไข่เหลือกี่ลูกลูก
เหลือสาม
เทียนดำมีไหมลูก
เงินดำไม่มี
ธูปดำแล้วลูก
ไม่มีผมไม่ได้เตรียมมา
เอาเทียนดำกับลูกหน้าจุดลูก
เทียนดำที่ไหนไม่มีเทียนดำ
งั้นก็เอาธรรมดาก็ลูกนะขอเขาก็ได้ลูก เดี๋ยวจะบอกให้ตายายช่วย มาตรวจแล้วเขาก็ยังมาลาดอยู่นั่นเหรอเลาะถนนอีกแล้วลูก
642
ซื้อให้ดีนะลูกนะเนี่ยลูก เนี่ยลูก ตัดเล่นให้ดีนะลูกนะ
จ้า
มีแต่ท่าหน้าโง่ๆกันทั้งนั้นเลยลูก
<laughs>
เพราะนางน้อยเลย
รู้ไหมลูกเนี่ยรู้ไหมลูก
จ้าจ้า
จ้า
ไอ้นายน้อยนี่โง่ ขนาดเน้นให้53ต้องฝังเน้นกันยังเอาไม่อยู่เลย
อยากรวย อยากรวยแต่ซื้อไม่เป็น
นี่ กลับไปก็ได้เดี๋ยวเราตาไปเขียนให้3ตัวเลยลูก วันสุดท้ายยายเขียน 7ให้ลูก จะตีให้1ให้กันคนละตัวลูก
จ้า
ล่างเดินบอกเขาทั่วไม่มีใครเอาเลยลูกที่ในหมู่บ้านมีก็ตลาดลูกเนาะ
จ้า
ล่างไปบอกเขาทุกงวดลูก นี่กลับแต่เช้านะลูกนะพรุ่งนี้ไม่ต้องทำนะลูกนะไอ้นายน้อย
ไม่ทำแล้ว
ไม่ต้องทำลูก4 โมงวันออกลูกจุดธูปบนหิ้งลูกนะเราเรียกตาเรียกยายไปลูก ถ้าบอกให้ซื้อเต็มที่เต็มที่ลูกนะ
จ้า
ทุกลูกมีจังหวะอีก3 งวดลูก อีก3 งวดลูกนะแล้วจะหยุดเดือนหนึ่ง แล้วยาวเลยลูกถึง มีนาเมษาลูก ถ้าไม่ได้รถได้บ้านก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วลูกนะ
จ้า
ตาจะให้แค่นี้นะลูก642นะลูกนะ
จ้า
642
เน้นเน้นลูก642ลูก
จ้า
เน้น
อ้าวมีแค่นี้ลูกนะ
จ้า
ครับผม
ตาจะได้พักผ่อนลูกลูกหัลานก็จะได้พักผ่อนกันลูกนะ
คร บ สาธุสาธุเด้อนะครับ
เหนื่อยกันทั้งวันลูก
642
5 6ล่างลูกนะ
56 ล่าง
ตัว
5 6 ล่าง
นะครับ
กันไว้สักหางลูก14ลูก
14นะครับกันไว้เด้อ
เดี๋ยวตาจะไปบอกอีกทีลูกนะถ้าเต็มที่ตัวเท่าไรลูก4 โมงเช้าลูกนะ
จ้า
โอ้
มันจะให้ผมนอนอยู่นี่นอนยังไงนี่
โอ
แอร์ดิ้
ก็นอนให้ล่างไปนอนอยู่บูโนนกับตาก็ได้ลูก
<chuckles>
นอนได้ลูกตาเอานอนได้ นอนตีพุงอยู่บูโนนน่ะลูก
แล้วผมจะได้กลับไปนอนอยู่รัตนะ
โอ้ยจะให้ไปอีกแล้วลูก
ผมว่าจะไม่ไปเนี่ยฝนมันลงเลย
โอ้
นอนในรถเลย
เอาแค่นี้นะลูกน้อยลูกลำบากกันเยอะแล้วลูกนะ642นะลูก 42ลูก
นอน ไข่ไปตีตรงไหนอะ
มีอะไร
642 642
642
ไข่ไปตีตรงไหน
42
ตอนเช้ามืดลูกนะทำ
ตีตรงนี้เนี่ย
คาถายังอยู่ไหมลูก
ไหน
คาถาของลูก
อยู่
ใช่ลูกทำให้เขาทุกหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมาเยอะอีกลูก ถ้าไม่ทำไว้ก็สักนิดหน่อยนี่มันจะไปหมดเลยลูก
642 6 514
ตัวเก่งนี่มัน42ลูกนะ
ตัวเก่ง 42
แต่ตัวหน้านี่ยังไม่แน่ลูกนะ
จ้ะ
แต่ตาจะเอาให้อยู่ลูก นี่ขึ้นไปขอเขาแล้วลูกบนกองฉลากลูกนะ ไปดูมาแล้วลูก แล้วบุญบารมีร่างคนนี้เขาสูงลูก เขาตายแล้วเขายังฟื้นลงมาได้ลูก
อืมจ้ะ
เขาทำบุญเยอะๆลูกเขาได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาไว้เยอะลูกเขาถึงเอาลงมาลูก
จ้ะ
มันเทสามจุดเลยนะ
ใช่ลูก ไปปิดไว้ถนนนู่นลูก
ถนน แล้วนี่ แล้วโน่น
นี่เดี๋ยวเขาก็มาอีกลูกนะเดี๋ยวเขาก็มีคนมาอีกรถสีขาวๆลูก
เจ้ามือ
มีผู้หญิงมาด้วยคนลูกผู้ชายลูกนะเขาก็มาดูว่าเอาพระมาลูก
คนเก่าๆนี่ คนเก่าๆนี่ครู
นี่คนใหม่มาอีกแล้วลูก
คนใหม่นะคะ
โอ้ย เนี่ยข่าวแป๊บเดียว